เออกระบวนท่าลดแรงถึง 3 ปัง กระบวนท่าปังที่ 1 ร้านค้าลดสูงสุด 60% กระบวนท่าปังที่ 2 โค้ดลดเพิ่ม 50% วรยุทธ์กระบวนท่าสุดท้ายกับปังที่ 3 ส่งฟรีทั้งปีกับ Grab Unlimited